ยังไม่ใช่นะ มอเตอร์ไซค์ตามมาอีก ถึงแล้ว
อืม นะวันนี้เรามาล่าปลากระพงครับ
เพราะพี่คือสายงัดหน้าดินตะกร้อหรือทุ่นพี่ก็ต้องทุ่มทุนตกปลาพี่คือสายงัด
จะใส่ให้คนทำไม ใช่ไหมครับ
ไม้บ่อไม้เขื่อนไม้คลองพี่ก็ชอบลองเพราะพี่คือสายงัด
มาแล้ว
ตกปลาปลาตกให้สนุกตกแล้วไม่ทุกข์ต้องมาตกกับสายงัด The Fishing Line ผู้ชายสายงัด
แปดโมงครึ่งนะครับผมเรามาถึงนี่นะ ครับก็วันนี้เราอยู่กันที่บ่อตกปลาครูชัชนะครับผม บางพีบางเพรียกนะครับผม จังหวัดสมุทรปราการนะ บางเพรียกนี่แหละแถวแถวบางเพรียก นะ ก็จะมี หลายๆบ่อให้ตกนะ ประมาณสองบ่อสามบ่อแหละที่เห็นเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้เราตกเป็นบ่อกระตงบ่อตกปลากระพงฟรีคันนะครับผม แต่ว่าช่างปลาออกโลละร้อยยี่สิบนะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นบ่อใหญ่หน่อยนะ นานาก็จะมาตกเป็นตกปลานิลตกหน้าดินตกสปิวอะไรประมาณนั้นนะครับ ใครที่ชอบ แบบไหนก็สามารถลงได้นะ ตกปลานิลน่าจะตกเหมานะครับผมไม่ได้ถามราคาเหมือนกัน เดี๋ยวไงรายละเอียดเรา แปะไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับว่า เขาตกยังไงเนาะ อ่ะก็มีนะนะมาวันนี้นะเป็นวันอาทิตย์ ที่ยี่สิบเอ็ด โอ้ตอนแล้วโอ้โห โอ้ยมันเล่นแล้วนะครับมันตกไปแล้วนะ อือหือ เบียวแล้วเบียว อ่ะ โอเค นี่มันตอดนะ ตุ๊บตุ๊บ มันตอดตุ๊บตุ๊บนะ นี่ เอาละครับ ตัวแรกมาแล้ว อุ้ย หูยหลุด อันนี้ คันไบสัน เอส สอง นะ กับรอก วี แบท วี แปด นะครับ สาย N เอ้ย ใช้สาย พี อี พี อี สอง นะ ต่อไปสองสามทีแล้ว ยังไม่ ยังไม่โดน ยังไม่โดน โอ้ย มันโฉบใกล้ๆ เอาได้ครับ ฝั่งนู้นได้ ใกล้ๆฝั่งเลยเหรอ ตัว อ้าว อุ้ย หลุด โอ้ย อื้อหือ ตัวนี้เล่นซะอยู่อีกแล้ว เอ้ย จริงๆเราไม่อยากใช้สามทางนะ <laughs> ถ้าสามทางน่าจะอยู่นะครับ อ๋อ อยู่ครับผม แต้มนี้อยู่ครับ อยู่ครับ แต่ตัวเล็ก ตัวเล็กไปหน่อย อ่า อยู่ครับ อยู่ครับอยู่ โอ้ย ปาดเปรียวน่าดูครับผม นี่เรียบร้อย อืม โดนอยู่นะ เต็มปากเลยครับผม <laughs> ก็ ปลาที่นี่ ถ้าไซส์เล็ก ถ้าไม่กินลึกนะครับผมก็ปล่อยได้ แต่ว่า ยังไงก็ เก็บไปก่อนแล้วครับผม <laughs> ได้เป็นอาหารละ ตัวนี้น่าจะไซส์ประมาณ ห้าขีดเนาะ อืม ตัวฉีกเลยนะ เดี๋ยวลองใช้ต่อดูครับ ได้ไหม อ่ะยังใช้ได้อยู่นะ เหยื่อก็ ปลานิ่มๆนะผม อ่ะโอ้ยไม่ผ่าน แต่ตัวเล็กไปนิดนึง ตีไปนะครับผมก็ จะปล่อยให้เหยื่อมันตกก่อน แล้วก็ค่อยๆกอมาให้เรียบ คือวันนี้แดดมันไม่ออกครับ แน่ใจว่า ปลามากินระดับไหน ก็ค่อยๆเช็คไปก่อนนะครับ เอามากินใกล้ๆนี่ครับผม <laughs> ตัวที่สอง อุ้ยหลุด <laughs> กัดใกล้ๆ หลุดเฉย อ้าว โดนนะครับ ตัวที่สอง อุ้ย อุ้ยหลุดอีกแล้ว เฮ้ย คือนี่นะครับ ความโหด ความเก่าเกมของมันนะ เจ้ากระพงนะ <laughs> มันก็ ถ้าเราใช้แค่ขอเดียวครับ นี่นะ มันก็จะหลุดง่ายนะ แต่ถ้าเป็นสามทางอะ ไม่ ไม่หลุดแน่นอน <laughs> นี่ครับ แต่ก็ เกมครับผม เล่นเป็นเกม เอ้ย นะ มันก็สนุกดี ไม่เอาเปรียบปลามากนะครับ อ่ะ หลุดตัวที่สองครับผม แต้มหลุด แล้วก็กินใกล้ๆเองนะ ตึกหนึ่งแล้วเมื่อกี้ เอาโดน อุ้ย ไม่หลุด ปล่อย ขาด อ้า โห ของ้าง ตัวเล็กไปขอ ตายแล้ว อืม ไปซะแล้วเหยื่อเรา โดน โดนฉกเหยื่อไปกินแล้ว เอ้ย งั้นเราขอลองเป็น ตัวนี้หน่อยแล้วกันนะ อืม โอ้ย เอา โดน ไม้สองก็โดนแล้วเปลี่ยนเหยื่อ โอ้ยหลุด โอ้หลุดง่ายยังวะ อือ ง้างอยู่ไหมอ่ะไม่ง้าง อะไร หลุดแต้มที่สาม เฮ้ยแต้มสี่ หลุดแต้มที่สี่ แต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามเมื่อกี้ โอ้ย หลุดแต้มที่สี่ไปแล้วครับผม เอาตัวนี้ก็กัดเหมือนกันนะ อะไร หรือจะได้แค่ตัวเดียวเนี่ย ก็เริ่มตกแรกๆสำหรับมือใหม่ก็ ทางที่ดีถ้าเกิด ไม่ ไม่ไปสายแข่งเลยไม่เข้าบ่อเหมาเลยก็หาบ่อฟรีก่อนครับผมลองก่อนให้เราเก่งก่อน นะ เราคิดว่า พอเราตกได้บ่อยๆชิน บ่อยๆแล้วค่อยเข้าบ่อ บ่อเหมานะ อันนั้น อาจจะคุ้มกว่านะแต่สำหรับ ที่เพิ่งเริ่มนะครับผมได้มั่งไม่ได้บ้าง การเข้า บ่อฟรีคัน ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะผมว่าถ้าไม่ได้ก็ ไม่เสีย นะ เอา มาโดน อ่า สู้กันหน่อยตัวนี้ อืม อย่าสะบัด อย่า อย่าห้าว อ้าว โอ้โห ตัวนี้ไซส์โลแน่นอนครับผม นี่ มา อืม โอเค อย่างนี้หน่อย อ่ะ เต็มปาก อือหือ อือหือ ตัวนี้ไซส์โลนะครับผม อือหือ ครับ ระยะการตีไปก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะ ที่ผมตีตีไปนะครับผม ก็หมดไปประมาณสัก นะ ยี่สิบ เมตร ค่อยๆก่อมานี่นะครับ เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย กระโดด ภาพสวยไหมอันนี้ อ่า อืม มานี่ มานี่เลย อย่า อืม ก็มีกิ๊กเสียงนิดหน่อยนะ กิ๊กเสียงเวลาปลาสู้นะ สำหรับเจ้าตัว วี แปด วี แปด ตัวนี้นะผม ก็มีเสียงอยู่ ไม่รู้ได้ยินเสียงป่ะ นะครับ โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ แต้ม เดี๋ยวยังไม่อยากนับแต้ม โอเค เป็นแต้มที่สวยงามนะครับผมตัวนี้ โอ้โห สวยกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ โอ้โห นี่นะครับ เต็มปาก อีกแล้ว แต้มสาม อื้อหือ ไป ที่เราก็ต้องเว้นระยะห่างในการตีบ้างนะครับ ปลามันจำ เปลี่ยนมาทางนี้โดนอีก เปลี่ยนมาทางนี้โดนอีก โอ้ยหลุด โอ้ย ร้ายมาก สามทางเอาไม่อยู่ โอ้โห โอ้ย นี่บางทีก็ สามทางก็ไม่ใช่ว่าจะชัวร์นะโอ้โหมัน มันเป็นปลาที่แบบว่า ฉลาดครับผมแล้วก็ สู้เบ็ดอ่ะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ จังหวะที่มันจะหลุดเนี่ยมัน มันกระโดด นะสำหรับมือใหม่นะมันจะกระโดด กระโดดขึ้นน้ำนะครับผมแล้วมันก็จะสะบัดปล่อยเหยื่อนะครับผม อันนี้ เทคนิคก็อาจจะต้องกดคันนะครับผมให้ ให้ให้มันอยู่ในน้ำ จนกว่ามันจะถึงเราครับใกล้ๆเราใกล้ๆฝั่งเราค่อยค่อยยกขึ้นนะครับ <laughs> เก็บมา สามแต้มนะหลุดไปสี่โอ้โหหลุดไปสี่แต้ม <laughs> เนียนเขาเลยเก็บกลับเร็วกว่านี้นะ ผมปล่อยสายให้ตกก่อนนะแล้วก็ค่อยกอมา ผมก็ไม่ได้เร็วมากนะครับเพราะว่า รอกมัน รอบจัดอยู่แล้วนะตัวนี้นะ รอบเจ็ดนะ มันก็เลย ต้องกอช้านิดนึง เอาเอาครับกระตุก โอ้ตัวนี้ตัวเล็ก อ่า ตัวเล็กเดี๋ยวเอา โอ้ก็ไม่เล็กนะ <laughs> ก็ใส่กินอยู่นะ นี่ โอ้โห มาอีกตัวครับผมแต้มที่สี่ครับผม กินเต็มปาก โอ้โหกินลึก กลืนลึกด้วย ปลดก็ต้องระวังนะครับผมผมเคยเจอมาแล้ว <laughs> โอเคได้อยู่ อืม เนี่ยสวยครับ แต้มที่ห้าครับผม ครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ่อครูชัชนะครับผม อำเภอ บางเพรียงนะ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมเป็นบ่อกระพงฟรีคันครับผมช่างปลาออก โลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ วันนี้เรามาถึงก็ประมาณแปดโมงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงนะ ใช้เวลาตกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม โอเค เราได้ไปทั้งหมดห้าแต้มครับวันนี้ แล้วก็หลุดไปสี่ตัวห้าตัวอยู่นะอ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม The Fishing Line ผู้ชายสายงัดครับ โอเคครับ ไปชั่งปลากันครับ สี่โลแปดนะครับ โอเคครับผม เราก็กลับแล้วนะครับผม วันนี้ก็ได้ปลากระพงไปสี่โลแปดนะครับผมนะ ก็เป็นเงินก็อยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะครับผม ก็สนุกดีครับ ใช้เวลาชั่วโมงกว่า ไป กลับแล้วกลับแล้ว บ๊ายบายครับ